ลูกหลานลูกหลาน เป็นยังไง ฟังนิทานเด้อบัดนี้เด้อ ต้องอาขยานหลวงพ่อ ว่าจังไดก็ก่อนสิฟังนิทาน ยามยังน้อย ให้เจ้ามันเฮียนคุณ บุญเฮามีสิยศสูงเพียงฟ้า ไปภายหน้าหาเงินได้ล้านหมื่น ไผผู้ความหูตื่น <coughs> เงินเบี้ยบ่แก่นทง จื่อเอาจำเอาเด้อลูกหลานเด้อ เป็นคนโหผู้ดีของพ่อของแม่เป็นคนโหผู้ดีของครูบาอาจารย์ประพฤติดีปฏิบัติดีเด้อทำคุณงามความดีมันศึกษามันเราเรียนเอาวิชาความรู้ ความรู้เนี่ยมันสิเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันสนับสนุนชีวิตของเฮาให้มีความเจริญรุ่งเรืองเหลืองเหลื่อมยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ มันมีนิทานเก่าแก่ ตั้งแต่ปุแต่ปู่โบราณ เพิ่นเล่าไว้ มี แมลงโตหนึ่ง ซึ่ง เจ้าแมลงโตนี้เนี่ยมันก็มีร่างกายใหญ่ ใหญ่กว่ามดหลายสิบเท่า บัดนี้ไอ้เจ้าแมลงโตนั้นเนาะ เมื่อมันตกลงไปท่ามกลางมดประมาณจัก10โตนี่ล่ะ มันก็ถูกมดรุมกัดทันที ไอ้เจ้าแมลงโตนี่มันจะดิ้นรน และก็พยายามสะบัดให้มดหลุดไปจากโตของมัน แต่ว่าในขณะที่ยังมีมดติดโตมันอีก 4-5 โตนั่น มดก็พากันมารุมกัดมันเป็นฝูงใหญ่ บ่หน่อยกว่า100โตนำกัน เพราะฉะนั้นบ่ดนบ่นาน ไอ้เจ้าแมลงโตนั่นมันก็ต้องตาย ญาติโยมสุโขโสคน บ่ต้องสงสัยเลยก็คือว่าเมื่อแมลงโตนั่นมันตายแล้ว มดเหล่านั้น ก็สิต้องเอาเหยื่อของมันเนี่ยไปไว้หม่องอยู่ของมัน แต่ขณะนั้น มดโตหนึ่ง อยากสิอวดดีอวดเด่น เมื่อมันเห็นหนวดเคิงเส้น ของแมลง ที่มันตายนั่นล่ะ ตกอยู่ทั้งพื้นดินหม่องหัน มันก็ตรงเข้าจัดการทันที แต่ว่าหนวดเคิงเส้นนี่ มันก็หนักเหลือเกินหนักเกินกว่าที่มดโตเดียว ที่แบกไปได้ และเมื่อพยายามสิลากไปก็ลากไปบ่ไหวคือกัน ในขณะนั้น มันเห็นพวกของมันทั้งเบิด ซอยกันยกแมลงขนาดมหึมา พากันย่างไปอย่างสบายในทิศทางอันเป็นหม่องอยู่ของพวกมัน มันก็เลยได้ตะโกนเสียงดังเอิ้นพวกของมันให้มาซอยกัน แบกหนวดเครื่องเส้นไปนำเมื่อพวกของมันประมาณ10โตมาซอย กะพากันแบกหนวดเครื่องเส้นนั่น และกะพากันแล่นไปได้คือจังกับบ่มีน้ำหนักอีหยังเลยแกงสัน ญาติโยม นิทานเรื่องนี้ จบลงจุดปุด แจงสี่ มันสอนเนี่ยเฮาโหอีหยัง ญาติโยมเห็นบ่เห็นพลังของอีหยังเนี่ย พลังของความสามัคคีนี่ล่ะ มือหลายเนี่ยมันก็เฮ็ดให้งานเบาแม่นบ่ พลังของความสามัคคี คนเฮาเนี่ยถ้ามีผู้ซอยงานมันก็เบาแม่นบ่ มีทีมงานมันก็เบาแม่นบ่ทีมเวิร์กเห็นบ่ที่เขาเว้า มันต้องมีทีมเวิร์ก มันต้อง มีหมู่มาซอยมีความสามัคคีเฮ็ดอีหยังผู้เดียวนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก อย่าสุไปคิดว่าเจ้าของเก่งเฮ็ดอีหยังผู้เดียวบ่ได้ มีหมู่มาซอยมันเบาบางเทื่อเฮ็ดงานอันนั้นเฮ็ดได้อยู่แต่ว่ามันหนัก มัน คือคล้ายๆกับว่าเจ้าของไปแบกมันโหลดโพดอ่ะนะ รถเนี่ยเห็นบ่ที่มันบรรทุกอีหยังมันเกินน้ำหนักมันยางมันก็แตกแม่นบ่ญาติโยม เฮาคือกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอีหยังต่างๆมันต้องมีหมู่ซอยบัง มันต้องมีผู้ซอยบังมันจึงสิเบานี่ล่ะ อีหยังต่างๆมีเครื่องทุ่นแรงบังมันก็สิเบานี่ล่ะเห็นบ่หมด หนวดเส้นหนึ่งเพิ่นนึกว่ามันก็คือว่า น้ำหนักมันเกินเจ้าของอ่ะนะนี่ละนี่ละนิทานเด้นี่ญาติโยมแม่นอยู่บ่ อีหยังก็ บ้านเฮาเป็นสอนกันนะขออภัย บ้านเฮาเป็นสอนกัน <coughs> ว่านั่น <coughs> บ้านเฮาสอนกัน <coughs> โอ้ยเนาะ ไอ้สเลดญาติโยม มันสิมาตันหัวข้อ ไอ้สเลดนี่บ่รู้จักความไว้สเลด กำลังเว้านิทานอยู่เนี่ย เดี๋ยวจิบน้ำแป๊บเดียวจิบน้ำเด้อญาติโยมขออภัยแป๊บนึง เนี่ย คืองานนี้ยังก็ตามแต่ทำมันเบาไอ้มันเบา แม่จัดไล่การสดนี่มันดีจังสิ ขออภัยญาติโยม กำลังเว้าไปเอ้ามันสิมียังมาตันข้อ กำลังดีแล้วล่ะมันกำลังดีกำลังดีเพราะว่าใส่เหมือนกันคือซอยกันมันซอยกันคนเฮานี่ซอยกันซอยเงือซอยแย่งผู้นั่นซอยผู้นี่ซอยมันก็แน่ บางกันแล้วแม่นบ่ละญาติโยมสุโขสุคนงานนี้ยังก็ตามแต่ถ้ามีผู้ซอย มันดี มือมากทำให้งานเบา <coughs> ท่านเจ้าคุณเฮ็ดงานได้ <coughs> กันย้อนมีผู้ซอย แต่จังซั่นละไว้ ปบหน้าปบหลังอ่ะ ได้มันสิแล้วเป็นบ่งาน เดี๋ยวไปมันต้องมีผู้ซอย ถ้าบ่มีผู้ซอยบ่ได้ ผู้ใหญ่บ้านเขาก็มีผู้ซอยผู้ใหญ่บ้านแม่นบ่ <laughs> กำนันเขาก็มีสารวัตรกำนันแม่นบ่ นายอำเภอเขาก็มีปลัดอำเภอแม่นบ่ผู้ว่าราชการจังหวัดเขาก็มีรองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่นบ่นั่นมันต้องมีผู้ซอยเด้ ผู้อำนวยการก็มีผู้ซอยผู้อำนวยการแม่นบ่แห้งชัดป่ะนี่มีผู้ซอยผู้อำนวยการ มีรองผู้อำนวยการมีผู้ซอยผู้อำนวยการเบิ่งทีละ ท่านเจ้าคุณก็คือกัน ก็ต้องมีผู้ซอยคือกัน มีผู้นั้นมาซอยมีผู้นี้มาซอย งานมันก็แล้วได้เวียกมันก็แล้วได้อยู่ในวัดว่าอารามก็เป็นเจ้าอาวาสก็มีผู้ซอยเจ้าอาวาสแม่นบ่ แต่วัดใหญ่ๆก็ต้องมีผู้ซอยเจ้าอาวาส อย่าเฮ็ดอีหยังเพียงผู้เดียวเด้อจำไว้ มันมีผู้ซอยมันมีโตซอย มันก็สิเบาแห้ง เฮาก็สิ save น้ำหนัก save กำลังว่าซั่นไป save กำลังไว้ เฮ็ดอันนั้นไปเฮ็ดอันนี้ไปมันเฮ็ดงานได้หลายอย่างถ้ามีโตซอยถ้ามีผู้ซอยถ้าไปแบกผู้เดียวบางผู้บางคน แบกงานผู้เดียวอีหยังก็ต้องเฮ็ดผู้เดียวผู้อื่นเฮ็ดบ่ถือใจเบิดจังซั่นล่ะเรียบร้อยโลดเด้หั่นน่ะมันโหลดโพดมันโหลดโพดมันหนักโพด ทัดเนาะเว้าแห้งๆท่านเจ้าคุณเป็นคนมักอีหยังก็โบราณเพิ่นบอกว่าร้องก็ให้สุดคำ รำก็ให้สุดแขน แพนก็ให้สุดปีกเพิ่นว่าจังซั่นเด้ฮ้องเว้ากะให้มันสุดคำอย่าเว้าในหูคอ เว้า เขาก็บ่ฟัง มันเสียงมันบ่ฮู้แม่นบ่เว้าในหูคอ ร้องให้สุดคำรำให้สุดแขน เอานี่ท่านว่างั้นเนาะมือมากทำให้งานเบาก็คือว่าความสามัคคีเนี่ยจึงว่าบ้านเฮาว่าสามัคคีกันไว้คือข้าวเหนียวหนึ่งไม้ยาสูบเพแตกมั่งคือน้ำถือข้าวเหนียวสามัคคีกันไว้คือฝนแสนหาไหลลงมาจากป่ามาห่มหงอยู่แต่หนองแม่นบ่แม่นความเป็นอยู่ใดในเรื่องของความสามัคคีความกลมเกลียวความปลองดองความสมานฉันท์ความหักแก่นเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันเนี่ยมันเป็นสิ่งที่มีคุณค่า อย่าจิ้มเกี่ยวกับเรื่องความสามัคคีเนี่ยให้ฮักกันแพงกันให้เจ้าฮักกันไว้คือจังให้ฮักแตงให้เจ้าแพงกันแห้งคือจังแตงแพงข้าง